เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับ อันนี้คือเครื่องลดความชื้นนะครับ เป็นเครื่องลดความชื้นนะครับ ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ต้องบอกเลยว่า ใครเป็น มีสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะครับ ระบบทางเดินหายใจ หายใจไม่สะดวก ภายในบ้านนะครับ หรือภายในอาคารบ้านเรือนเนี่ยเกิดพวกเชื้อราในห้องมีกลิ่นอาบกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือว่ากลิ่นพวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับ หรือกลิ่นที่เราติดวอลเปเปอร์ติดอะไรพวกนี้นะครับ กลิ่นอาบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นไม่พึงประสงค์ เครื่องลดความชื้นคือทางออกสำหรับปัญหาเหล่านี้จริงๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ เนื่องจากเครื่องลดความชื้นสามารถช่วยลดความชื้นในอากาศภายในบ้านที่พัก ที่อยู่อาศัยได้ ก็คือพร้อมช่วยยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับ ด้วยการปล่อยไอออนประจุลบ หรือเราเรียกว่า ionizer นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ionizer เพื่อดักจับและสลายอนุภาคฝุ่นขนาดเล็กในอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่ สามารถ ลดความชื้น ได้ 22 ลิตรต่อวันนะครับ แล้วตัวนี้ จะดีตรงที่ว่า มันเป็นคอมเพรสเซอร์ในการทำงานนะครับ เวลาเราเปิดใช้งานในห้องมันจะไม่ร้อนนะครับ อากาศภายในร้อนในห้องก็จะไม่ร้อน แล้วตัวนี้จะบอกว่า เขามี มาให้อีกหนึ่งโหมดก็คือ โหมดเป่าผ้าแห้งหรือลดความชื้น ดูดความชื้นจากเสื้อผ้าหรือเป่าพวกนี้ให้เสื้อผ้ามันแห้งไม่เหม็นอับไม่เหม็นอะไรพวกนี้นะครับ นี่เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวจับเวลานะครับ นี่ อันนี้ก็คือ ความแรงนะครับ ความแรงอันนี้โหมด sleep นะครับ อันนี้ก็เปิดพวกไอออนนะครับ ประจุบวกลบพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู เราต้องการความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแถบบอกนะครับ สีเขียวนั่นคือความชื้นก็คือจะอยู่ปกตินะครับ ก็คือเหมาะสมกับเราก็คือน่าจะประมาณไม่เกิน 60 มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราก็ตั้งเอาเราอยากได้เท่าไหร่นะครับ สมมติถ้า 80 มันก็จะเป็นพวกเชื้อโรคละมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ พวกไรพวกอะไรเงี้ยมันจะมีนะครับ ผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 60 อยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวตั้งเวลานะครับ ตั้งได้ 24 ชั่วโมงนะครับ นะครับ อันนี้เป็นโหมดออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนลมเย็น แล้วจะบอกว่าตัวนี้จะดีอย่างตรงที่ว่า เวลาเรานอนนะครับทำให้เรานอน สบายตัวนะครับ เพราะว่ามันจะดูดพวกความชื้น แล้วก็ คุมความชื้นให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมจากห้องร้อนๆเนี่ยมันก็จะเย็นขึ้นนะครับ เนี่ยนี่ก็ถือว่าเย็นนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ จะบอกให้ แล้วอันนี้ก็ อันนี้ค่อยแรงนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ อันนี้ก็โหมด sleep นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เปิด นี่นะครับ เปิด ไอออน เราดูแถบสถานะตรงนี้ได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อน เราดูแถบสถานะตรงนี้ได้เลย ถ้ามันเป็นสีเหลือง สีเขียว สีแดงเงี้ย มันก็จะอยู่ที่ว่า เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เราดูที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเปิด นะครับ อันนี้โหมดไอออนนะครับ แล้วถ้าเราเปิดอย่างงี้ นี่นะครับ ก็เลือกได้นะครับ ถ้าเราอันนี้ก็คือ มันจะเป่าเป็นลมร้อนนะครับ นี่มาละ เนี่ยเขาจะเป่า เนี่ยเขาจะเป่าเป็นลมร้อนเลยนะครับจะเริ่มเป่านะครับถ้าอันนี้โหมดออโต้เขาก็จะคุมอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับ 60 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถังเก็บน้ำได้ 6.5 ลิตรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อีกทีนะครับ ของใหม่นะครับ เป็นของใหม่ แล้วก็ ถังใหญ่เก็บน้ำได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถ ลดความชื้นได้ 22 ลิตรต่อวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครเป็นภูมิแพ้ลองใช้ดูเลยนะครับ ดีมากๆนะครับ ตัวนี้มี 20 ตัวนะครับ ของใหม่มี 20 ตัวนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อมานะครับ